ใช่เด็กน้อย
เออมันดูแบบ
เขาจะดูแมวนะ
ไม่มาหรอก ไปไหนแล้วนั่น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 เนี่ยเนี่ย
มันก็เรา
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยอย่างแมว
อืม
นี่มาแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว แล้ว รู้สึกผิดแล้ว จังหวะที่กระโดดโอ้โห กลัวกลัว เหลือจะหมีอีกอย่างหนึ่งครบ
เนาะ
ข้างล่างมีผีเสื้อเยอะ
อ๋อครับ
นู่นนู่นนู่น
นี่ไงโอ้ยโอ้ยเนี่ยถ้าน้องดูในตัวสับอาจจะเห็นชัดเลย
นี่นี่นี่
เออเห็นไหม
เห็นมองด้วยตาเปล่าก็เห็นเห็นชัดอยู่
โอ้ย
เอ้ย ใหญ่เท่าๆกับลิงเลยอะ
ใช่ตัวใหญ่เนาะ สมควรเลยที่ได้ชื่อว่าพญากระรอกดำอืม โอ้ย
เนาะ
ครับ
ที่เห็นที่อื่นก็ไม่เห็นมันใหญ่ขนาดนี้
เดี๋ยวนะที่อื่นคือที่ไหนอะ
หมายถึงว่าเห็นกระรอกคำว่าที่อื่นอะเวลาไปที่อื่นแล้วเห็นกระรอกที่นี่ก็ใหญ่
อ๋อครับ
ข้างมันเข้าไปในต้นไม้บังหมดแล้ว